สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดเมนูอาหารท้องถิ่นก้อนหินผัดกินง่าย อมดูดแล้วคายทิ้ง ใช้เป็นกับแกล้ม หนึ่งในความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่เห็นได้ชัดเจนคืออาหารที่มีการรังสรรค์ด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่น แสดงถึงภูมิปัญญาและสะท้อนถึงวัฒนธรรมของพื้นที่ต่างๆ แน่นอนว่าในแต่ละประเทศก็จะมีอาหารแปลกเลิศรสล่าสุดเกิดกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ของประเทศจีนที่กำลังฮือฮากับคลิปวิดีโอก้อนหินผัดที่ตลาดกลางคืนฉางซาทำคนงงหนักว่าก้อนหินกินได้ด้วยเหรอ ซึ่งมีราคาชิ้นละ สิบหก หยวนหรือราว เจ็ดสิบเจ็ด บาท จากภาพแสดงให้เห็นพ่อค้ากำลังทอดหินกรวดบนกระทะเหล็กโรยด้วยน้ำมันพริกก่อน แล้วจึงปรุงรสด้วยพริก กระเทียม เครื่องเทศอื่นๆ และสุดท้ายใส่โรสแมรี่เพื่อเพิ่มรสชาติผัดไปเรื่อยๆ ก็สามารถตักออกจากกระทะได้ ซึ่งอาหารดังกล่าวเป็นอาหารท้องถิ่นที่เรียกว่าซือเถา หรือดูดแล้วทิ้งไปในจังหวัดเอินซีมณฑลหูเป่ย ซึ่งมีประวัติยาวนานหลายศตวรรษ โดยวิธีการกินคืออมเข้าไปคำเดียวดูดแล้วคายทิ้ง ซึ่งอาหารนี้ส่วนใหญ่นิยมทานเป็นกับแกล้มหรืออาหารเรียกน้ำย่อย ยิ่งดื่มมากเท่าไรก็มีคนกินมากเท่านั้นเจ้าของโพสต์ถามพ่อค้าว่าก้อนหินกินเข้าไปจำเป็นต้องคืนหรือไม่ และได้รับคำตอบว่าเอากลับบ้านเป็นของฝากหรือจะทอดกินต่อก็ได้ อ้างอิงจากรายการ Is It Real ของ ซี ซี ที วี บุคคลที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบสมาคมการจัดเลี้ยงแห่งจังหวัดเอ็นจียืนยันว่าก้อนหินผัดที่ขายในตลาดกลางคืนเป็นอาหารท้องถิ่นของเราที่เรียกว่าสัวเถาในอดีตคนในท้องถิ่นหยิบก้อนหินจากพื้นล้างทำความสะอาดและใส่เครื่องปรุงใส่น้ำมันหลังจากทอดแล้วจะเสิร์ฟพร้อมกินกับเหล้าองุ่นหลังจากวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตได้ตั้งคำถามว่าก้อนหินกินเป็นขนมด้วยหรือ บางคนก็กล่าวว่าถ้าคุณเผลอกลืนลงไปคุณจะถูกส่งไปหาหมอ อีกท่านบอกว่านี่สิที่เขาเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุเป็นต้น ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ